สุพรรณบุรีครับล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับครับ1กันยาครับเข้าที่31ล่างตรงๆครับ16กันยาครับผมเนาะมาที่หลักหน่วยล่างครับหลัก10ไม่เข้านะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่21กันยายน2568ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเป็นของแม่สุพรรณบุรีนะครับ ถ้าชอบครับฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ มาดู1กันยาครับ หลัก10ล่างครับ0กับ3ครับหลักหน่วยครับ7กับ1นะครับ จับคู่ได้4คู่ครับ0 7 3 7 0 1 3 1ครับเข้าที่ล่าง31ตรงๆครับ งวดที่แล้วให้มาครับหลัก10ล่างครับ6กับ9หลักหน่วย8กับ2ครับหลัก10ไม่มานะครับผมเนาะหลักหน่วยมานะครับมาที่8ครับ ให้6 8เลขออก58ครับผมเนาะ ก็ถือว่า น่าติดตามครับผมสำหรับของแม่สุพรรณบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้แม่ให้มันแล้วครับผม ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดู ชุด ล่าง ตัวเดียวดีกว่าครับของ FC ใจดีส่งมาให้นะครับนี่ครับ1กันยาครับให้3ครับให้31เลขออกล่าง31ตรงๆครับ แล้วก็16กันยาครับให้5ล่างครับ58ล่างตรงๆครับ งวดนี้นะครับ1ตุลาครับให้1มานะครับ51เม็ดเดียวครับ 1ตุลา เลขชุดนี้ก็ถือว่า น่าติดตามครับผมเนาะเดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิงครับ นี่ครับผม1กันยาครับให้3ครับให้31เลขออกล่าง31ตรงๆครับ แล้วก็16กันยาครับให้5ครับ ให้58ครับล่างออก58ตรงๆครับ1ตุลาครับ1ตุลาให้1มานะครับ51ล่างเม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค มาดูของ แม่ สุพรรณบุรีดีกว่าครับ แม่สุพรรณบุรีนะครับ แม่สุพรรณบุรีเดี๋ยวหาก่อนนะครับ แม่สุพรรณบุรี แม่สุพรรณบุรีครับ แม่สุพรรณบุรีอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ งวดที่แล้วแม่ให้มาครับผมเนาะนี่ครับ หลัก10 6กับ9หลักหน่วยล่างครับ8กับ2ครับ ก็ถือว่าเลขแม่น่าติดตามครับผมเนาะแม่ สุพรรณบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ นี่ครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ แม่แจ้งคำว่าหลัก10ผิดอีกแล้วแต่ว่าหลักหน่วย เข้า ตามเดิม หลักหน่วยเดินดี23งวดผิด1งวดครับผมแม่แจ้งข่าวมาครับผมเนาะงวดนี้มาดูซิว่าจะผ่านไหมนี่ครับ แม่ว่าหลักหน่วยล่างครับผมเนาะ23งวดครับผม23งวดนะครับผิดแค่ครั้งเดียวนะครับสูตรของแม่สุพรรณบุรีนะครับนี่ครับ หลักหน่วยเดินดี23งวดผิดแค่งวดเดียวครับล่างอย่างเดียวนะครับของแม่สุพรรณบุรีนะครับ งวดนี้แม่ให้มาครับผมนี่ครับ หลัก10ล่าง9กับ2หลักหน่วยครับ3กับ7ครับจับคู่ครับ93 97 23 27ครับ นี่ครับ แม่ครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับ ของแม่สุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ หลัก10ไม่มาครับหลักหน่วยครับมาที่8นะครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้ว แม่ว่า หลักหน่วยล่างครับ23งวดนะครับผิดแค่งวดเดียวนะครับ23งวดครับผิดแค่งวดเดียวนะครับของแม่สุพรรณบุรีนะครับ แม่สุพรรณบุรีครับ แม่สุพรรณบุรีครับ10ล่างครับ หน่วยล่างครับ 10ล่างหน่วยล่างนะครับ หลัก10ครับดูก่อนนะครับ หลัก10ล่าง9กับ2ครับ หลักหน่วยครับ3กับ7นะครับ จับคู่ให้ล่างนะครับ4คู่นะครับล่าง4คู่ตรงๆนะครับมี9 3 9 7ครับ แล้วก็2 3 2 7ครับ2 3 2 7ครับ ลงวันที่นะครับลงวันที่1ตุลาครับ 1/10/68ครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอของแม่สุพรรณบุรีนะครับ แม่สุพรรณบุรี นี่ครับ แม่แจ้งเข้ามาว่าพหัสหลักหน่วยล่างของแม่นะ23งวดนะผิดแค่ครั้งเดียวนะครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วหลักหน่วย8กับ2มาที่8ครับผมเลขออกล่าง58ครับ งวดนี้ครับผมเนาะงวดนี้ครับ แม่ให้มันละครับผมเอานี่ครับ แคปหน้าจอนะครับเต็มสูตรนะครับนี่ครับไล่เรียงมานะครับ แล้วก็มาแคปหน้าจอเอางวดนี้ครับหลัก10ล่างของแม่สุพรรณบุรีครับ9กับ2ครับหลักหน่วยครับ3กับ7จับคู่ได้4คู่ครับ93 97 23 27นะครับ <coughs> กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ